ห้าสิบ Facts about Milky Praiya ค่ะ
คำถามต้องไม่ใช่แบบธรรมดา
เป็นคนขับถ่ายยากค่ะลี่ยาก เรื่องนี้ราคาที่อยากปรับปรุงค่ะ
สถานะความรักตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็น my baby ไง เอออยากรู้นัก
เอ้ ย
happy นี่เบาๆนะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ไม่ได้แรง
นี่คือชุดเหรอคะ
ใช่ชุด
หรือแค่เสื้อ
ชุดขอแค่ให้ you มีความสุข I ก็มีความสุข ฉันเป็นคนคลั่งรักมาก มาก ไม่มีใครรอกูเลยกูรอตัวเอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซ่าๆนะคะ กับคอนเทนต์เดิมที่เราเคยทำมาแล้ว นั่นก็คือคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า ห้าสิบ Facts about Milky Praiya ค่ะ ตอนนั้นการตอบคำถามก็จะเป็นคำถาม basic พื้นฐาน แต่ว่าช่วงนี้เขา up level ละ
ต้องล้วงลึกคำถามต้องไม่ใช่แบบธรรมดา
เอาตรงปะหลายคนอาจจะคิดว่าเขาเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่า คำถามต้องเตรียมไว้แล้ว สาบานต่อหน้าแบบิกแตงโม กูไม่รู้เลย
วันนี้เราก็จะมาเป็นแบบถามเร็วตอบเร็ว
มาเริ่ม
ข้อแรกค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สิบสองค่ะ
ยัง
กินแล้วค่ะ
ยัง
ก็เร็วไงแบบเร็ว
ยังไม่มีคำถามเลย
อ๋อยังเหรอ
ข้อหนึ่ง safe zone คือ
บ้าน
ข้อสองสเปคที่ชอบ
ฝรั่ง
สามสถานะความรักตอนนี้
happy
ข้อสี่เพื่อนที่สนิทใจที่สุด
นิสา
ห้าเพื่อนในแก๊ง
ออม
หกให้คำปรึกษาใครล่าสุด
นชชา
ข้อเจ็ดปกติชอบแท็กหาใครมากที่สุด หรือส่งคลิปตลกตลก
โห อีเดอร์อีมิน อีเนยอีมินอีเนยอีมิน อยู่แค่นี้ วันวันไม่ทำนี่เองส่งแต่คลิปตลก
ข้อแปดให้เลือกอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอก
บ้าน
เพราะอะไรถึงเลือกอยู่บ้านคะ
ชอบอยู่บ้าน
ข้อเก้าเวลาดึกๆเหงาๆชอบทำอะไร
ออกไปล่าพูดไปก่อนสองถามเร็วไง
ข้อสิบเวลานอนไม่หลับชอบทำอะไรเพื่อกล่อมตัวเอง
ดูหนังค่ะ เปิดหนังค่อยเขาพูด เขาพูดไปเรื่อยๆ
ข้อสิบเอ็ดช่วงนี้ชอบฟังเพลงอะไรบ่อยที่สุด
และนี่คือสิ่งเด็กวัด แข็งแรงเหมือนคุณอเล็กงัดตอนฉันมามันเหมือนกับเด็กวัดนั่นนี่คือท่าทองซาวจะมันจะเด็กเดินดาวมันจะเออฟังทุกวัน
เออ
อ่า
เอออ่ะข้อสิบสองเพลงที่ฟังแล้วอยากร้องไห้ ฟังแล้วน้ำตาไหลเลย
พูดถูกเรื่องให้ผิดหวังค่ะก็เพื่อฉันรักใครทำไมต้องพูดผิด
แต่เมื่อกี้เขาบอกเขา
หวัง
happy อยู่นะ <laughs> นี่เขาร้องไห้แล้ว
สัก อะไรคะ มันต้องซึ้งเวลามึงฟังเพลงนะต้องฟังความหมายของเพลงแล้วดึงอารมณ์ของเขาออกมาจากภายในของเรา
อ๋อ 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 นี่ inner มาจาก inner
ก็เมื่อฉันรักใครทำไมฉันต้องผิดหวัง
มันก็เศร้าอยู่นะ
มึงแล้วเดี๋ยวมึงแล้ว
<laughs>
ข้อสิบสามศิลปินที่กำลังหลงมากๆในตอนนี้
โหคือถ้าให้นึกไวเลยนะก็พี่แจ็ค
ข้อสิบสี่หนังหรือซีรีส์ที่ดูแลอินมากที่สุด
เรื่องล่าสุดที่ดูก็จะเป็นหญิงสาวคนดำกับชายผิวขาวอยู่ด้วยกันพ่อแม่คนละศาสนาคนละเชื้อชาติมีความเชื่อที่แตกต่างกันแล้วเขาก็เคยแบบเหมือนต้องเลิกกันไปเพราะว่าครอบครัวแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงเพราะว่าครอบครัวก็เหมือนเข้าใจว่าจริงๆแล้วอะความเยอะของครอบครัวมันทำให้คนสองคนเลิกกันได้เลยนะก็เลยรู้สึกว่าชอบหนังเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ข้อสิบห้า character พระเอกคนไหนที่อยากได้เป็นแฟน
มาซิโมค่ะมาซิโมทำให้ ดี เอ็น ไอ สุดๆชอบมากเขาเล่นเก่งมากมิคเล่ต้องขอชมเชยว่าเป็นผู้ชายที่เล่นหนังเก่งมากออกทางสายตาท่าทางแค่เอามือลงกระเป๋าก็เสียวท้องแล้วอะเล่นเก่งเกิน
ข้อสิบหกนิสัยของตัวเองข้อไหนที่คิดว่าแปลก
กินเกลือ
เนี่ย
ตอบให้ <laughs> ตอบให้
เมื่อวานกูสั่งมาการิต้าสั่งเขาว่าของมิวกี้นะคะขอปากแก้วอะเกลือเยอะพิเศษ
ข้อสิบเจ็ดค่ะนิสัยแย่ๆที่อยากเปลี่ยน
คิดว่า ตัวเองเป็นคน perfectionist เกินไป เป็นคนละเอียดมากกับทุก detail นึกออกปะผมเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ คือมันเยอะขนาดนั้นเลยนะ มันก็มีในส่วนที่ดี แต่ในส่วนที่ไม่ดีคือมันทำให้เราอะเหมือนโฟกัสกับทุกอย่างมากจนเกินไป
และนอกจากนิสัยแย่ที่อยากเปลี่ยนมีอะไรที่ต้องดูแลตัวเองไม่ให้แย่บ้าง
อืม ทุกอย่างทุกเรื่องเป็นคนดูแลตัวเองมากๆ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนเข้านอน คือเรื่องผิวเรื่องสุขภาพอะฉันแบบยืนหนึ่ง นี่ค่ะ วิธีการดูแลตัวเองของมิวกี้นะคะ ZEAVITA Active เจ็ดสิบ เอ็กซ์ Collagen Plus Prebo and Gluta อ่ะชงสดเลยค่ะ มาค่ะเริ่มเริ่มพี่นัทขอสองซองเลยค่ะ แบบตัวแม่
There is only one of you, only one of me.
ตัวนี้นะคะ นอกจากช่วยในเรื่องของผิวแล้วนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้มิวกี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ คือครั้งนั้นเนี่ยรีวิวตั้งแต่ก่อนกินแล้วก็หลังกินนะคะ ว่าสภาพผิวอะเป็นยังไงดีขึ้นจริงไหมนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ค่าคอลลาเจนในผิวของมิวกี้เนี่ยคือดีขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพอมาศึกษาดูนะคะ ก็รู้ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คอลลาเจนไดเปปไทด์ธรรมดา ตัวนี้เขาถึงมีชื่อด้านหลังว่า เจ็ดสิบ เอ็กซ์ นะคะ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นถึง เจ็ดสิบ เท่าค่ะ แล้วก็มีพรีไบโอติกนะคะที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ก็คือเรื่องขับถ่ายนั่นเอง คือคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกอ่ะตัวเนี้ยคือดีมาก ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาไม่มียาถ่ายนะ ตัวพรีไบโอติกนะคะจะช่วยปรับสมดุลลำไส้ ฉะนั้นเลยทำให้เราเนี่ยขับถ่ายดีขึ้นค่ะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ภายในหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เราทานนะคะ เขาจะช่วยปรับให้เราเนี่ยลี่ดีขึ้นทุกวันค่ะ ที่ชอบสุดตัวเนี้ยเขาจะมีคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวของเรามีความฉ่ำ glow คือเรียกง่ายๆว่าดีต่อลำไส้แล้วก็ดีต่อผิวค่ะ
They always bring
หอมรสชาติองุ่นค่ะ เอ๊ะว่าหรือเปล่าแม่ ไม่ต้องกลัวจ้า ไม่มีน้ำตาลจ้า ซื้อที่ไหนแม่ รีวิวเราไม่บอกหรอวัสันจ้า
ข้อถัดไปสุขภาพที่อยากปรับปรุงค่ะ
เป็นคนขับถ่ายยากค่ะ ลี่ยาก เรื่องนี้นะคะที่อยากปรับปรุงค่ะ
ความทรงจำแย่ๆที่อยากลืมค่ะ
โห ไม่น่าถามแล้วมั้งคำถามเนี้ย
ระดับความเทาในตัวเองหนึ่งถึงร้อยค่ะ
ห้าถึงสิบคือทำอะไรเราชอบเคลียร์ ตั้งแต่เด็กจะเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบโกหก เพราะว่าแม่จะเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้มาก ที่บ้านปลูกฝังว่าห้ามโกหก การโกหกเป็นสิ่งไม่ดี เสียเครดิต เด็กเลี้ยงแกะนะ จะไปไหน จะทำงานอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีใครเชื่อถือแล้ว เพราะคนนี้เป็นคนโกหก พอเราไม่โกหกตัวเราเองเราก็สบายใจ ตอนนี้เขามีอักษรย่อกันอะยูทูบเบอร์ฟอกเงิน กูบอกตรวจสอบเลย ตรวจได้เลย
แล้วรู้สึกไงบ้างคะกับข่าวตอนนั้น
ไม่รู้สึกเลยเลย เพราะว่าอะไรรู้ปะมันเคลียร์ได้ พอเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะมันไม่ได้มีชนักติดหลัง มันก็ไม่อาย
อืม
ต่อให้คุณจะพยายามขุดเราเท่าไหร่ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าความจริงอะมันก็คือความจริงนึกออกปะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอชาติหน้าแล้ว นักขุดอะยิ่งฝ่า
ในปีนี้เติบโตขึ้นในระดับไหนคะหนึ่งถึงร้อย
ถ้าถามตอนนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ความสุขในชีวิตประจำวันค่ะ
อยู่กับคนที่เรารักค่ะ แล้วเขารักเรา มันเหมือนตลก แต่มาเรื่องจริง พอเราได้อยู่กับคนที่เรารักก็คือครอบครัวเราใช่ไหม แล้วก็ทีมงานของเราที่เรารัก แล้วก็มีกำลังใจดีๆ ให้มันขับเคลื่อนเรา ถูกคำถามอะไรนะ นอกเรื่องเราเนี่ย พูดอะไรไปเรื่อยเลย เดี๋ยวคนก็แบบด่าอีก อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ถามใหม่ก็ได้
ความสุขในชีวิตประจำวันค่ะ
ตอนนี้ก็เป็น my baby ไง เออ
เอ้
อยากรู้นัก
ย
มิวกี้รู้สึกว่าชีวิตของมิวกี้อ่ะมันหมุนไปด้วยความรักใช่ปะโอเคแหละ เรามีความรักจากครอบครัว เรามีความรักจากเพื่อน แต่ว่าความรักของ my baby มันจะเป็นอีกแบบนึง
มันเป็นแบบไหนอะคะ
กูไม่สามารถทำอย่างนี้เลยได้เงยงองนอนอ่ะบ้านเขาหิวข้าวอะไรวะทำไม่ได้นะอายคน
อ๋อ
มันมี baby มาอ่อนแอเราจะอ่อนแอ baby หนาวไม่หนาวเลยข้างนอกร้อนมากเมื่อกี้อากาศสามเจ็ด
อ๋อ
baby มันหนักไม่ได้หนักอะไรเลยมึงถือทุกวัน
อืม เราก็อยากมีคนดูแล
อ่ะเข้าใจ feel ไหม
เออ
มันเป็นอย่างนั้นพอมันมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนทำให้เลือดเรามันสูบฉีดแล้วมันก็ทำให้เราแบบอยากขับเคลื่อนไปแบบใน way ที่มันดีขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
ปกติใช้เวลาแต่งตัวนานแค่ไหนคะ ให้บอกเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมง
ไม่นานนะคะตัวแม่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะใส่อะไรไม่ใส่อะไร
ชุดนอนคุณมิวกี้เป็นยังไงคะ
เอาแบบไหนก่อนนอนหรือนอนจริงมันจะมีอย่างนี้นะ
เอาแบบนอนไม่จริง
โอ้ my god
ขอดูตัวอย่างได้ไหมคะอยากเห็น
โอ้พี่นัทเอาสักชุดหนึ่งเอาชุดที่แบบคนคาดไม่ถึงอะ
<laughs> เดี๋ยว
นี่เบาๆนะอันนี้ก็ไม่ได้แรง
นี่คือชุดเหรอคะ
ใช่ชุด
หรือแค่เสื้อ
ชุด
มีข้อความจากทางบ้านอะใส่ใส่ให้ดูได้ไหมคะ
ว่า โอ้ยใส่ได้แต่มันออกไม่ได้เป็นชุดแบบธรรมดาธรรมดาให้แบบมีอะไรเล่นหน่อยให้ให้มันงงว่าใส่ยังไงนะฟังนะจากใจนะตอนถอดไม่สำคัญเลยตอนใส่อะ
อืม
ลำบากสุดๆ
นี่คือชุดนอนแบบไม่ได้นอนแล้วถ้าชุดนอนแบบได้นอนนะคะ
อยากให้โชว์ใช่ไหมอ่ะได้ชุดนอนแบบแน่นอนก็จะแบบเป็นชุดนอนจริงๆ
<laughs> อยากเห็นอยากเห็น ขอวนกลับไปชุดนอนไม่ได้นอนได้ไหมคะ
โอ้ยอีนี้อยากรู้เรื่องแบบนี้สุดๆ
<laughs> รีวิวจากผู้ใช้งานจริงหน่อยมันได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เฮ้ยวันหลังขอไปถ่ายรีวิวได้ไหมคะ
โอ้โห
ตั้งช่องให้เลยไหมล่ะ ขอเป็นคลิปมาเลย คลิปสั้นคลิปยาวเป็นแบบรีวิว
อันนี้ก็เป็นชุดนอนจริงๆ เป็นคนชอบใส่ชุดนอนแบบผ้าเนี้ยค่ะ คือซื้อมาเพราะว่าอยากรู้ว่าทำไมมันถึงราคาหมื่นสองความมัน Amazing คืออะไรรู้ปะแกเห็นกางเกงตัวนี้ปะมันเหมือนกางเกงธรรมดา แต่พอใส่แล้วอะมันเป็นเอวแล้วลงมาเป็นสะโพกแล้วก็เป็นขาตรงลงไป ข้างล่างก็มีความบานนิดหน่อยทำให้ขาเราดูสวยดูเล็กอะมหัศจรรย์มาก
อ๋อ
ราคาหมื่นสอง
ของราคาแพงที่ไม่คุ้มกับการใช้งาน
สำหรับมิวกี้คือของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
ของใช้ที่ไม่กล้าใช้กลัวจะหมด
G-string ค่ะ
ทำไมไม่กล้าใช้อะคะ
เพราะมันหาไม่ได้แล้ว มันเป็น G-string ที่ทรงสวยมาก แล้วก็ผ้าดีมาก
แต่ก็ไม่กล้าใช้
ก็ต้องใช้ แต่ไม่อยากใช้ เพราะว่ากลัวว่ามันพังไปแล้วมันจะหาซื้อไม่ได้แล้ว
สิ่งที่ชอบที่สุดแต่ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว
ก็อี G-string ใช่ไหม
ของชิ้นไหนซื้อมาเก็บไว้นานจนตอนนี้ยังไม่ได้ใช้
จะเล่าให้ฟังเรื่องเสื้อผ้า เราเป็นคนชอบไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม บางทีแฟชั่นมันมา ก็จะชอบซื้อสต็อกเก็บไว้ แล้วบางครั้งเก็บจนลืมอะว่ามีของ จนแบบเขาใส่กันไปหมดแล้วอะยังมิวกี้เพิ่งใส่เพราะว่าลืม
กอดหรือจูบ
โบ๊ท
แอปที่เข้าบ่อยที่สุด
เฟซแอปอยู่แล้ว
รูปล่าสุดในมือถือค่ะ
อ๋อรูปกำไล เพราะตอนนี้กำลังจะซื้อกำไลใหม่
เคยบนบานอะไรแล้วได้แบบสมใจบ้าง
โห ให้เราจริงอะหลายเรื่องเลย ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะนะคะ เดี๋ยวเล่า อี พี หน้า
ปกติแม่ตื่นกี่โมงคะ
ถ้าเวลาปกติจริงๆที่รู้สึกว่าตัวเองแบบกำลังดีนะ เก้าโมง
เป้าหมายในปีนี้ค่ะ
การได้เล่นหนังฮอลลีวูดค่ะ
คำทักทายเวลาเจอเพื่อนค่ะ
อ้าว เออ
ของที่ห่วงที่สุดค่ะ
แฟนค่ะ กระเป๋าเราเบื่อเรายังขายนะ แต่ my baby ของเรามันขายไม่ได้ และใครก็จะมาของเราไปก็ไม่ได้
ประเทศที่ไปเที่ยวแล้วประทับใจที่สุด
กรีซค่ะ
อาหารแปลกที่แม่ชอบกิน
อาหารที่แปลกที่สุดหรอ ฉันชอบกินแบบอาหารกินแรงๆอะแบบชีสก็จะเป็นบลูชีสอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบกระเทียมเนี่ยชอบมาก
อาหารต่างชาติที่ชอบที่สุดค่ะ
ก็คงเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ชอบฤดูไหนมากที่สุดคะ
ร้อนสิจ๊ะ พี่หนาวสุดๆขนาดนี้
คำคมที่ทำให้เรากลับมาแข็งแรง
อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ความทรงจำวัยเด็กที่ประทับใจค่ะ
เล่นกับน้อง เล่นน้ำกันที่บ้าน ในกะละมังก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
เคยร้องไห้กับเรื่องไร้สาระไหมคะ
มันต้องเคยอยู่แล้วปะ
บุคลิกตัวเองเป็นคนแบบไหนคะ
ไม่ได้หวานปะ ไม่รู้นะ ว่าบุคลิกกูเป็นไงวะเนยกูไม่รู้เออ
แมนแมน
ไม่รู้อะ
อืมแมนแมน
สลิปโอนเงินล่าสุดซื้ออะไรกี่บาทค่ะ
ซื้อถุงเท้าสองหมื่นบาเลนเซียกาซื้อของตัวเองอะสองคู่
แล้วที่เหลือค่ะ
ซื้อผู้ชาย ผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ ซื้อของให้ผู้ชายได้ปกติค่ะ
เออ
คือจริงๆอะเป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักมากเลยนะ อะไรที่ให้ได้ก็ให้อะให้แบบไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยอะเข้าใจ feel ปะ
อยากเห็นเขามีความสุข
ขอแค่ให้ you มีความสุข I ก็มีความสุข
กลิ่นที่ชอบที่สุดค่ะ
เป็นคนชอบกลิ่นหอมมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ต้องมีกลิ่นหอม แล้วก็จะเป็นโรคจิตมาก คือสมมติมีแฟนใช่ปะ ไปบ้านเขาครั้งแรก จะถือน้ำหอมหรือเทียนไปด้วย เพราะอะไรรู้ปะเผื่อห้องเขาเหม็น
อืม
ถ้าให้อวดได้หนึ่งอย่างตอนนี้ อยากอวดอะไร
My baby อยู่แล้วค่ะ เราอยากบอกว่าแบบตอนนี้เรามีความสุขนะอะไรเงี้ย ฉันเป็นคนคลั่งรักมาก มาก ไม่มีใครรอกูเลย กูรอตัวเอง
ทำงานมารวมทั้งหมดกี่ปีแล้ว
สิบแปดปี
ข้อสุดท้ายค่ะ อยากทำอะไรเพิ่มบ้างในอนาคตค่ะ
สิ่งที่อยากทำมากที่สุดก็คือทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แน่นอนค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ กับการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือ ZEAVITA คอลลาเจน พรีโบแอนด์กลูต้าค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะที่มิวกี้เลือกเอาไว้ให้ดูแลตัวเองค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมด ห้าสิบ Facts about Milky Praiya ปี สองพันยี่สิบสาม เอาจริงๆก็เหมือนเป็นการได้อัปเดตชีวิตที่ไม่ใช่แค่เพื่อนๆที่ได้รู้ มันเหมือนเป็นการแบบ recheck ตัวเองด้วยไงว่า อ๋อ ปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้าง เรามีอะไรที่อยากลดอยากเพิ่มหรือว่าทำนะคะ เกี่ยวกับการดูแลตัวเองบ้าง หรือว่าทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่แค่ชอบดูแลตัวเองอย่างเดียว เราชอบดูแลผู้ชายด้วย ใช่ไหมคะ
<laughs> ส่งเหรอ
จบจบ
ชอบไหม
ไม่ชอบอยากให้เขาดูแล
เราชอบดูแลผู้ชายไหม โกหกบ้านบึ้ม
ก็ชอบ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
<laughs> ก็ชอบนิดนึง
คำนี้มันยังใช้ได้เสมอนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลัวเพื่อนโกหกนะคะ ให้เราพูดว่าโกหกบ้านบึ้มมันไม่เพื่อคนเลยนะคะที่อยากจะบ้านไฟไหม้
บานบึม เอ อ
Feels like I, feels like I.